เรามาดูเค้กพี่โอทีกับน้องจันเจ้ากันโอ้โหน่ารักหรือเปล่า พี่โอทีได้รถนะครับของขวัญตัวนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมางานเกิดพี่โอทีกับน้องจันเจ้านะเราจะพาน้องขุนทองมาป่วนนะเรามาดูเค้กพี่โอทีกับน้องจันเจ้ากันโอ้โหน่ารักหรือเปล่า ดูน้องขุนทองด้วยครับน่ากินหรือเปล่า น่ากินไหม
กินไหม
เดี๋ยวเราจะไปเป่าเค้กให้พี่โอทีกันนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนเป่าเค้กกันเลยดีกว่านะครับเราจะมาให้พี่โอทีกับน้องจันเจ้าเป่าเค้กกันนะครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนเลยเอาร้องเพลง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday. <laughs>
Happy birthday to you
เอาไปที่เป้า
เอา พี่เปาก่อนด้วย อ้าวเดี๋ยวจะมาตัดเค้กวันเกิดพี่โอทีกันนะครับนี่น้องขุนทองจะได้กินเค้กแล้วเย้ โอ้เดี๋ยวเราเด็กๆรอเค้กใจจดใจจ่อเลยนะครับ
อาจารย์เค้กชื่ออะไรนะ
นี่มาดูหน้าเค้กนะดูหน้าเค้กนะ
ไม่
เดี๋ยวจะโกจัดการ
นี
ลูกคอขาดแล้ว
เอง
่
คอขาดแล้ว
ในตุกกตาขาดละ
แม่ลูกขอส่วน้ที่เป็นพี่โอทีหน่อย
โอ ได้เลยได้เลย
แม่ขอส่วนเมนทุกก
น้องขุนทองจะส่วนไหนส่วนไหนก็ได้ จิ้มดูดิ
เอา
เอาชิมดูดิอร่อยไหม
เอาเราชิมยัง
แล้วอันไหน
เจ้าอันไหนเร็ว ไอ้ย ติดมือมาแล้วนี่ติดมือแล้วเอาชิมแล้ว นี่นะครับของน้องขุนทองนะครับนี่นะครับโอ้โห นี่นะครับ
นี่ ให้น้องเอาให้
ดูปากน้องขุนทอง กินอยู่ก่อน เดี๋ยวเรารอช้อนกันอยู่นะครับรอช้อนอยู่นี่น้องขุนทองชอบมันนี้แน่เลยนะ ขุนทอง
เอาชิมเลยชิมแล้วบอกเพื่อนด้วยอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
เดี๋ยวชิมแล้วบอกเพื่อนก่อนเร็ว
เรากินเค้กกัน นี่เค้ก
อ่ะตักยังไงมั่ง อร่อยไหม
น้องขุนทองกินเยลลี่อยู่นะโอ้โห
อร่อยไหม
นี่มาแล้ว
พี่โอทีได้รถนะครับของขวัญตัวนี้
อะไรนี้เลยนะครับ
โดนหลอกนะครับโดนหลอก
ก็บอกแล้วดีใจมาก
โอ้โหน้อง ขุนทองจะเล่นด้วยน้องขุนทองจะเล่นด้วยน้องขุนทองดีใจอ่ะ ขุนทองดีใจด้วย
ดีใจด้วย
โอ้โหได้สกูตเตอร์นะครับ
เอาโอเควันนี้ก็แกล้งพี่ตีสำเร็จนะครับ